ดื้อหน่อยไม่ได้ เพราะว่าวันนี้หนูเป็นมาดาม เป็นมาดาม
มาดาม
จะ เป็นอะไรนะ
เดี๋ยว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 
เมียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ฮ่องกงอะไรอย่างงี้สิดูชุดก่อนนะไม่ธรรมดาชุดหน้าผมเมียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไหนใครบอกว่าวันนี้ลี่สวยไหมกรุณาคอมเมนต์มาหนึ่งทีแล้วส่งจุ๊บให้ลี่ด้วยกดหัวใจ10,000 พันล้านดวงให้กับตัวเองหน่อย
จะเข้าไปใน
<laughs>
พี่เปิดช่อง ต่อ
ดูสิทุกคนทุกอย่างมันสวยมากเลยนะเห็นไหม
เปิดในนี้ก็ได้
มันดูแบบไฮโซไฮโซนี่น่ารักกระปุกกระปิกกระปิกกระปก
ตะมุตะมิ
โอ้ย น่าฮักขนาดอันนี้แม่ ไฮโซ กำไลข้อง เนี่ยข้องกันคือแบบว่าผัวกับเมียข้องกันฮักกันนะ พญานาคเด้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กร้อยเกี้ยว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 นะ เออดูสิดูสิ ปังมากเห็นไหม สวยปะ เห็นปะทุกคนเห็นไหม โอ้ สำหรับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยล่ะ
อ่ะทำไมไม่ถูกอ๋อตัวใหญ่
เห็นไหมสวยน่ะ
อย่านะ
ตัวนี้ยิ่งเลิศฝั่งเพชรนะคะสีทองฝั่งเพชรนะคะ แหวนมีแหวนให้เธอแต่งงานกันไหม
นี่
หืม ได้โปรด
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
เตาะไปเรื่อย
แต่งงานกับฉัน เอ้า ก็ฉันโสดมาตั้ง5 ปีไม่ให้ฉันเตาะจะให้เตาะอะไร
อันนี้เราเข้านี้เลยใช่ไหม
อืม
ได้แล้วค่ะ คอมเมนต์ให้
เตาะไปเรื่อย
<laughs> แต่งงานกันไหมคะโอ้ <laughs> มีคนขอแต่งงานเมื่อกี้เห็นอะไรนะ ภาษาไทยพูดอะไร อุ้ยภาษาไทยพูดอะไร
สติ๊กอะไรนะคะอ๋อ
อะไรนะ
ผ้าคลุมแต่งงาน
เออพระคุมแต่งงาน
นี่ค่ะ
เวล เขาเรียกเวล
กดปักหมุดให้แล้วทุกคนฝากเข้าไปกดติดตามช่องสำรองด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณลี่ต้องมีงานเดี๋ยวมีงานเรื่อยๆตลอดเลย
ใช
ใช
นะคะอ่ยากแบบว่าฝากไป
่
support ช่องสำรองให้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่องหลักจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์เดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องสำรองแทนแล้ว
ใช่ ลิลลี่จะ ช่องหลักอ่ะอาจจะ
เวลก็บอกเวล
เขาบอกว่า รอคอยอีกสักน้อยเพราะว่าตอกตอกกำลังง้อยง้อยเขาอารมณ์ไม่ดีตอกตอกอ่ะ
อืม
เออเขาก็เลยแบบอนุญาตให้ลี่แบบไปใช้ช่องอื่นก่อน
มันได้กี่นาที
ทำตัวเองให้น่ารักกว่านี้เหมือนที่
ได้หนึ่งนาทีค่ะเนี่ยอีก10 วิจะหมดแล้วต้องคอยปักเรื่อยๆไง
ประชาชนทุกคนสั่งสอนมา TikTok ก็สั่งสอนเหมือนกันเพราะฉะนั้น
มันจะปักยังไงอ่ะ
ลิลลี่จะปรับตัวนะคะดูดีน่ารักไหมมีทั้งต่างหูด้วยนี่
เวลาเราคอมเมนต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวมันไปแล้ว
มีทั้งต่างหูคิกคิกขำขำแล้ว <laughs> เออขอบใจเด้อ FC จากฝั่งลาวหั่น
แล้วก็พิมพ์ไปแบบว่า
ข้อยจะบอกว่าถึงข้อยจะอยู่เมืองไทยแต่น้อยๆหั่นแต่ว่าข้อยก็
ฝากกด
เกิดอยู่ลาวไดข้อยมักกินข้าวเหนียวส้มตำปิ้งไก่เด้อ ค่อยมากินปลาร้าได้
กดปุ๊บ คอมเมนต์เราขึ้นใช่ไหมคะ
โอ้
แล้วก็กดค้างปักหมุด
<laughs> โอ้ยขอบคุณหมวก
อ๋
ใช
น่ารัก
อ
่ มาแล้ว
อุ้ยน่ารักเชียว
สวยค่ะ
ปักหมุดแล้วค่ะ
แม่ไพเว็บนะคะ ปักหมุดหรือยังคะ
ปักหมุดแล้วค่ะนี่ค่ะขึ้นหมุดแล้วทุกคนกดติดตาม
มีใคร กด ที่รักไปกดติดตามช่องสำรองให้หนู
6,000 กว่าคน
ลิลลี่หน่อยนะคะ ให้ครบ 6,000 กว่าคนเลยนะคะลี่จะพยายาม ไลฟ์ช่อง
สำรอง
สำรองเยอะๆเลย อุ้ยดอกไม้น่ารัก
ว้ายดอกไม้
โอ้ย ที่รักอ่ะทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ จะมาให้ดอกไม้กันทำไมเนี่ย เห็นไหมคนเยอะแยะเขินนะเนี่ย เขิน ลิลลี่น่ารักจริงหรือเปล่า ถ้าน่ารักก็ขอแต่งงานนะ
ใครกดติดตามแล้วพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยค่ะว่ากดติดตามแล้วเร็วทุกคนเราเป็นกำลังใจให้
ใช่ มีใครกดติดตามหนูลิลลี่แล้วไหม
สรุปแล้วเครื่องตอนนั้นเอามาไหม
พิมพ์
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
อุ๊ย
เนี่ย สรุปแล้วจะเอาไหม
เอา เอามายังไงอะ
เนี่ยแหละแล้วก็ไม่
ไม่แต่ว่า
เกินไปอะไรก็ให้
ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะได้แล้ว
เครื่องนั้นมันช้า
เราอ่ะ อยากให้เธอบ้างอ่ะของขวัญน่ะ
เดี๋ยว login เครื่องนี้เอา
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ของขวัญ
ล็อกอินได้ใช่ไหม
ใช่เพราะไอ้เครื่องนี้เราก็ login หมดแล้ว
หัวใจหมวกไอ้ แต่งงาน คือทุกอย่างเลยขอบพระคุณ
มัน login หมดแล้ว
เออ
เป็นอย่างสูงนะ
ตอนนี้ 5,000 คนแล้วค่ะ
ที่รักที่รัก
ใช่ขอให้
ขึ้น 7,000
7,000
7,000 เข้าไปกดติดตามให้หมดเลย
ที่รักจ๋า เข้าไปกดติดตามให้ลี่หน่อยได้ไหม ใครกดติดตามแล้วกรุณา
ขนาด 5 โมง
คอมเมนต์มาให้ลี่หน่อยนะ
คนยังเข้ามาตั้ง 6,000นะ
เข้ามากดติดตามแล้วคอมเมนต์ให้ลี่หนูหน่อยนะ ไม่งั้นหนูจะตีก้นนะ
นี่ค่ะช่องที่ปักหมุดเลยเป็นช่องจริงช่องจริงนะคะ
เป็นช่องจริงของลิลลี่นะ ไม่งั้นลิลลี่จะตีก้นนะ
ดูวิธีที่เขาทำ
จะไม่เอเอก่อน
ดูแล้ว
สอนแล้ว
นอนด้วยนะ
ดูแล้วเดี๋ยวกำลัง
เห็นยัง
จริง
จะเข้า
เรียบร้อยทำให้แล้ว
เห็นยัง
เรียบร้อยเป็นแล้ว
อยากมีวาจาดีศักดิ์สิทธิ์
เอาทำปักหมุดให้ผมนี่
ต้องเข้ารหัสต้องเข้าปักหมุดของตัวเขาเอง
คุณควร
เออเห็นไหม
เออ
ที่จะทาลิปด้วยลิปมู
รู้วิธีแล้ว
ลี่เชื่อ
รู้แล้ว
เพราะว่าลี่สายมูของแท้ เพราะว่าการรำของลี่มันรำออกจากจิตวิญญาณไม่เคยเรียนรำมาก่อน
ตรงนี้นั่งไม่ได้ ไม่ได้เลย
ไม่เคยเลย
ไม่ผมต้องหลบ
มาหนูปรับให้ไหม
เท่าที่ถ้าทุกคนดูลี่อะดูลี่ตอนเนี้ยด้วยบุคลิกของลี่อะลี่ก็จะเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวหัวสมัยใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พี่พี่จะเข้าอีกตัวหนึ่งได้ไหม
ลี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่วันหนึ่งลี่รำได้เพราะ
เข้า
ปู่พญานาค
ตรงไหนคะเข้าระบบโอเค
จริงๆนะ
แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องพี่เขาได้เลยค่ะ
แล้วก็ได้ดีเพราะการรำ และการรำ ก็ส่งเสริมลี่ได้ดีในวันนี้ทำให้พี่น้องทุกคนรักลี่ในวันนี้ อันนี้ลี่พูดจริงๆเลย เพราะฉะนั้นงานเนี้ยวันนี้ที่ลี่มาเนี่ยเพราะอะไรเจ้าของเป็นสายยานเดียวกัน เขาบอกว่าพลังงานจะดึงดูดกันใช่ไหม พลังงานเดียวกัน ลูกหลานจะดึงดูดกัน มา
นี่ถ้า
ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์กัน
ทำลิฟต์นี่จบเลยนะเนี่ย คนคอมเมนต์ปากมาก
ลี่รำสวยมาก ขอบคุณนะคะ ลี่รำถ้าถามว่าถึงการรำลี่นะ ลี่รำได้แค่ครั้งเดียว ถ้าลี่ไปรำจะรำได้แค่ครั้งเดียวรำได้ทุกท่าเลย แต่จำท่าไม่ได้นะคะ
นะคะลง
ถ้าบอกว่า เคยมีผู้ใหญ่บอกว่า ลิลลี่ขอใหม่อีกรอบนึงได้ไหม ผู้ใหญ่ชอบ
ประวานทำไง
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
ขายส่งอ่ะ
เขาบอกว่าปลาวาฬคือแพงมากเหรอ
แฟน
แพง
ไม่ใช่แค่ปลาวาฬนะเมื่อกี้
อุ้ย โอ้ยนี่จะให้อะไรเขาตอบแทน
ทำท่าประวัติ
ส่งจุ๊บ
เนี่ยเวลาเช็คคนที่ให้เราเช็คยังไง
ส่งเออรี่เช็คไม่เป็นน่ะอ่านชื่อ
ก็อ่านชื่อค่ะ
ถ้าอ่านไม่ทันก็
ยังไงอ่ะลี่
หนูอ่านให้อ่านให้
คือหายเลย
อ่านชื่อคนให้ไม่เป็นอ่านซิคือเขาคือใคร
หนูหาไม่เจอแล้วคอมเมนต์เยอะเกิน
โอ
ฉันจะ
้
คุณให้ปลาวาฬฉันมาฉันจะไปซื้อปลาทูให้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อุ๊ยฉันจะขอเต้นท่าปลาวาฬให้เธอนะ นะ อุ้ยน่ารักอะใครอะเขาคนนั้นคุณคือใครใครที่ให้ปลาวาฬลี่
ติดตามช่องสำรองให้หนูด้วย
รายงานตัวบอกชื่อลี่เดี๋ยวนี้เลย ลี่จะขอกราบพระคุณรายงานเดี๋ยวนี้เพราะว่าลี่อ่านชื่อไม่ออกนะคะเพราะว่าเรียนหนังสือไม่จบนะคะอ่านไม่ได้
แล้วเราจะดูยังไง
A ถึง Z นี่คืออะไรไม่รู้
เราไปดูทีหลังได้ไหม เราไปดูย้อนหลังได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
น่ารักขอบคุณนะคะคน
โอเค
คือมันไปเร็วมาก
ที่ให้ปลาวาฬคนที่ให้กำลังใจให้ดอกไม้ให้
ให้มัว ให้
ผมดูให้นะ
ไอ้ผมหัวให้คือให้ทุกอย่างอ่ะลี่ขอบคุณอ่ะไม่ต้องขายแล้ววันนี้เอาไปเลยฟรี
แคปทันก็ทัน
เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
นี่ค่ะชื่อหมอน้ำมนต์คนที่สวยๆที่ให้ปลาวาฬเมื่อกี้หรือเปล่า
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่หมอน้ำมนต์ พี่อยากได้ปลาทูสัก10 เข่งไหม <laughs> ลี่ขอบคุณลี่จะทอดปลาทูให้ทานลี่บอกเลยว่าลี่ทอดปลาทูอร่อยนะ
ไม่
มงกุฎก็มามงกุฎก็มา
ตั้งน้ำมัน โอ้ย
ว้า หมอน้ำมนต์ขอบคุณค่ะเรียกชื่อเขาค่ะหมอน้ำมนต์
โอ้ ย หมอน้ำมนต์ขอบคุณค่ะ
อ่านชื่อทันแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะพี่หมอน้ำมนต์ โอ้ยทำยังไงดีติดตามกับพี่น้ำมนต์ยังไงลี่
ติดตามกลับด้วย
ได้ค่ะได้ได้
ทำไม่เป็นนะ
ว้ายมาอีกแล้วอ้าวใช่ป่ะหรือว่ามันค้างเหรอ
โอ้ยพี่หมอน้ำมนต์ลี่ขอขอบพระคุณนะคะทำไมพี่แบบใจดีน่ารักขนาดนี้
มีมงกุฎด้วยเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนจ๋าฝากไปกดติดตามช่องสำรองที่ปักหมุดให้ทีนะคะตอนนี้ปักหมุดให้อยู่นะคะช่องสำรอง
อันนี้ลี่อยากรู้ 10K นี่คือกี่คนเหรอ
โอ้ยหมื่น
10 หมื่นคนค่ะ
เป็นหมื่นคนเลยเหรอมาดูลี่เหรอ
ใช่
อู้ดอกไม้ส่วนต้นไม้ ในทะเล
ปะการังค่ะปะการัง
อ๋อปะการัง
อุ้ย
โอ้
ของขวัญมาเต็มเลยแม่วันนี้เราเฮงละวันนี้เราเฮงละ
เออ ไม่ต้องขายนะเอายกให้
<laughs>
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเธอใจเย็น
แม่เราจะไม่เป็นคนใจดีขนาดนั้น
เอาเหรอ โอ้ขอบคุณนะคะ
ฝากหมอน้ำมนต์มาอีกแล้วค่ะ
รถไฟมาอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะ พี่หมอน้ำมนต์อยากให้หนูทำอะไรไหมโอ้
มงกุฎ
งับ งับ พี่หมอน้ำมนต์อยากให้หนูทำอะไรไหมให้หนูไป อยากทำอะไรให้หนูให้ตีหนูเต้นดองแดงไหม
คอมเมนต์ขึ้นมาคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ
ให้หนูเต้นอ้ายมีคนขอแต่งงานอุ๊ย
ใส่แหวนใส่แหวน
ลิลลี่เอาไว้ไหนลิลลี่
ฉันยินดีด้วยความยินดี ฉันยินดีที่จะแต่งงานกับเธอ ฉันมีแหวนด้วยนะ เอามือมาเร็ว
อุ้ยคนดู12,000แม่
เอามือมา ฉันจะสวมแหวนให้เธอ ที่รัก เราคบกันมา ตลอดระยะเวลา
ไปละเป็นเรื่องเป็นราว
2 สัปดาห์ จากโหนกระแส มันยาวนานเหลือเกิน แต่สำหรับฉัน มันสั้นนิดกระเดียว คุณให้หงฟ้าให้เธอผู้เดียวเท่านั้น เราแต่งงานกันเถอะ ฉันจะเป็น แม่ของลูกคุณ แล้วฉันอยากจะบอกว่าคุณมีลูกชาย10 ขวบ พร้อมเรียกพ่อค่ะ
ทุกคนค่ะ
อ๋อ
ฝากเข้าไปกดติดตามหน่อยนะคะตอนนี้ช่องสำรองนะคะ5,000คนแล้วขอ10,000คนขอ10,000คน
อันนี้เรียก
ได้หัวใจอีกแล้ว
อันนี้เรียกขำอีกขำจริง แต่งงานกับลี่ไหม
มีลูกพร้อมใช้
มีลูกพร้อมใช้คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยผลิตนะคะ เพราะว่ารีบผลิตเรียบร้อยแล้วมันคือ ว้า อุ้ยขอบคุณสำหรับการแต่งงาน
ให้เบลอีกแล้ว
มันคือช่วงนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหนูลิลลี่สไตล์ คอลเลกชันนี้เราเก็บไว้ ตั้ง 5 ปีนะคะ การผลิตของคอลเลกชันนี้มีบุตร1คน10 ขวบนะคะ บุตรชายน่ารักมาก เป็นเด็กดีอัธยาศัยดี บุตรชายเนี่ยบ้านเนี้ยคือลูกสอนแม่นะคะ ลูกชายสอนมารดาค่ะ นะคะ